อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะนะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเจอกันช่วงเช้าๆปีใหม่ก็อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็มีภารกิจนะคะอ่ะไปส่งเซลล์พี่น้อยค่ะเอารถคันนี้ไปส่งมอบที่อ่าปลายทางอยู่ที่ไหนเอ่ย วัดบุญเรืองนะคะอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนี่แหละนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะไปรับชมบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมๆกันกับรถคันนี้ค่ะ Mu X สามจุดศูนย์ Elegant นะคะตัวใหม่ล่าสุดบอดี้สองพันยี่สิบสองของเรานะคะเดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ทางไปกับคันนี้กันนะคะไปส่งเซลล์พี่น้อยส่งมอบ ที่ปลายทางนะคะ
ใจ
วัดบุญเรืองเนาะวัดบุญเรืองไม่ไม่แน่น วัดบุญเรืองอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ
ใจติดไม่ดอก
ไม่แล้ว เดินทางออกจากอีซูซุสาขาเทิงค่ะหวังว่าจะไม่เจอ ที่เขาทำถนนแล้วก็รดน้ำเนาะ <laughs> ขอให้โชคดีค่ะเดี๋ยวเดินทางไป เจอกันที่วัดศรีบุญเรืองนะคะหรือเปล่า
อืมอืม
<laughs> จำชื่อวัดไม่ได้นะศรีบุญเรืองเนาะเออศรีบุญเรืองโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันค่ะ ก็มีความเลยไปนิดหน่อยนะคะ
เลย
<laughs> ใกล้ใกล้ถึงมากแล้วนะคะ เดินทางต่ออีกนิดเดียวค่ะ อยู่ไหนวะวัดอ่ะ
สักสองร้อยเมตร
อีกสองร้อยเมตรจะถึงวัดแล้ว เออ ตามหาวัดกันค่ะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย บ้านครึ่งใต้
ต้นโพใหญ่ๆ
บ้านครึ่งใต้ บ้านครึ่งใต้ว่ะแล้วบอกว่าสีบุญเรือง ว่านั่นไงนั่นไงเห็นวัดอยู่ไกลๆแล้ว ลูกค้ามาล้อไหมล่ะ
คนเป็นครูอยู่นี่
อ๋อครูอยู่ในวัดเอออ๋อ ถึงแล้วค่ะ
วัดครึ่งใต
วัดครึ่งใต้เขาชื่อวัดครึ่งใต้นะคะไม่ใช่วัดศรีบุญเรือง
้ วัดสวยเลยค่ะ
อ๋อวัดสวยมากเลย อ๋อที่นี่คือมันเป็นโรงเรียนวัด
โรงเรียนสอนวัดสอนพระ
อืมโรงเรียนวัดเนาะ หาที่จอดกันนิดนึงค่ะ พอแล้ว
ได้ก็เจ้าจ๋า
อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้
ครับบ่ยากเจ้าครับง่าย
อันนี้มันจะเป็นเอ่อเป็นเรียกว่าบางบางลูกค้าบางคนเปิดซื้อแบบตะข่ายมาใส่อีนะเจ้า
อ๋อตะข่ายมาใส่แบบนี้โอเค
อ่ากันติ
ล่างได้ล่างได้โอเค
เจ้าเป็นหมู่จะพวกเป็นตะข่ายใส่กระเป๋าใส่หยังเพื่อบ่ให้พักออกไอ้นะเจ้า ส่วนถ้าทำปิดก็ปิดตรงนี้เลยเจ้า คือยางหนา
ตัวนี้ก็ได้นี่นี่ก็ได้
เจ้าได้เจ้า แล้วก็ฝาถังน้ำมันอาจารย์ บ่ได้ลืมนะเจ้าถังน้ำมันเวลาเติมน้ำมันนะเจ้า คือต่างเอ็กตั้งเปิ่นพักตัวนี้ออกอย่างเดียวจะบ่มีตัวสวิตช์เหมือนเจ้าเก่าแล้วเจ้า
ดันเข้าไป
เออตัวปกติ
ดันเข้าไป
เจ้า ถ้าจะปิดก็ดันเข้าไป
อ่าแล้วถ้าเปิดแบบดันเข้าไปมันก็เดินออกมา
อันนะเจ้า แม่นนะเจ้ามันจะเป็นแบบตัวกดปิดเปิดนะคะ แล้วส่วนของตัว อ่าตอนสามตอนสองตอนสองมันขึ้นได้จะได้นะเจ้า อ่าตัวนี้จะมีเลี้ยวอยู่สามจุดของตัวด้านกลางจะมี
อืม พักแขน
ภาคแขน แล้วก็ถ้าว่าจะขึ้นด้านหลังนี่นะเจ้า ตัวพุ่นกับพักได้เหมือนกัน พักแบบ เรา
มีในส่วนของรถเทิร์นด้วย เดี๋ยวเราไปดูรถเทิร์นกันนิดนึงค่ะ มีรถคันเก่าก็สามารถเทิร์นคันใหม่ได้นะคะ รถคันเดิมของลูกค้าเป็นคันนี้ค่ะ สี่ประตูนะคะ Highlander เนาะ ก็รถเทิร์นค่ะนำมาแลกเปลี่ยนนะคะ กันวันนี้ค่ะ อืม ตัวนี้เป็นสี่ประตู Highlander Z นะคะ ตัว ดี วี ดี เนาะ อืม ก็เปลี่ยนจากสี่ประตูเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ สำหรับทางเราค่ะ ก็จะ อ่า บริการรับเทิร์นด้วยนะคะ แลกเปลี่ยนรถทุกยี่ห้อเลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่มีรถคันเดิมสามารถเอามาแลกเปลี่ยนนะคะ เป็นรถใหม่ได้นะคะอืม บริการนะคะ ประเมินราคาถึงบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายราคาสำหรับคันเดิมเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงค่ะ ราคางามมากๆเลย แม่นก่อนพี่หญิง <laughs> อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่จากทางศูนย์เราเองนะคะ อืมก็ วันนี้ก็นัดแลกรถกันเลยนะคะ รถเก่าแลกรถใหม่ ถึงที่ด้วยนะคะ อืม รถเก่าก็สวย คันใหม่ก็สวยนะคะ อืม แต่ถ้ากรณีรถเทิร์นค่ะ เบื้องต้นก็จะรบกวนให้ลูกค้าถ่ายรูปรถส่งให้รอบคันก่อนพร้อมกับสำเนาคู่มือรถนะคะ ก็ลองประเมินราคาคร่าวๆกันก่อน ถ้าสมมุติว่าราคาพึงพอใจกัน เราก็นัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีขั้นตอนกันอยู่ อืม ราคา ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ดูให้พิเศษแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าเทิร์นรถเนาะอืม ก็คันนี้ค่ะ คันเดิมเดี๋ยวให้พี่หญิงฝ่ายประเมินราคารถมือสองของเรา อ่ะตรวจเช็คสภาพนิดนึง แต่สวย คันเดิมก็สวย คันใหม่ก็สวย เห็นไหมคะ อืม
เจ้า
ไม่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 ใช่ก็ได้
ถ้าไปวันนี้เดี๋ยวเราจะได้กลับมาเห็นไหม
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าวันที่เราวันวันที่เราทำธุรกรรม เอารถยนต์กยสี่แปดห้าแปดกล
เจ้า
โอเคเอากี่คัน
เอาสามแผ่นเจ้าเหมือนกันเลย
โอนน่ะ
เจ้า
เอาอย่าลืม นั่นนั่นนั่น จะลืมแต่เหรอบอกโฆษณาบอกคือน้องบอกไปลืมอย่างเด้อตัวเก่าลืมแต่เฮ้ยเดี๋ยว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 
อยู่บ้านเจ้า
มันไม่ใส่แรงแฟนหางานอยู่ก่อน
อ่าอาจารย์ค่ะในเล่มใน
ไปแล้วกับรถคันเดิม <laughs> บ๊ายบาย
อ๋ออินดู
<laughs>
เงาหา วันนั้น
อ่าอ่าไทยคนเดียวกันนะเจ้า เรียบร้อยไปลืมซื้อเลขนะเจ้าหนึ่งสองเก้าสามเพื่อได้แหมกันหนึ่ง <laughs> ค่ะ ก็ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ กับภารกิจในวันนี้นะคะ <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่วัดศรีบุญเรืองเป็นวัดบ้านครึ่งใต้นั่นเองนะ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถใหม่ค่ะ ก็สามารถ inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ มีบริการรับจองถึงถึงบ้านนะคะ บริการรับจองออนไลน์ โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สัญญาอนุมัติเดี๋ยวก็นัดรับรถกันอีกที่หนึ่งว่าจะเป็นที่ไหนเอามาส่งที่ทำงานแบบนี้ส่งที่บ้านหรือจะไปรับที่โชว์รูมเดี๋ยวเราก็นัดกันอีกทีหนึ่งได้นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย